ทุกคนคือวันนี้เราได้รับข้อความจาก TikTok เว้ย บอกว่าคุณคือผู้โชคดีค่ะ เป็นสมาชิก VIP ได้รับให้เข้าร่วมโครงการหารายได้เสริมทางออนไลน์ ทำได้ง่ายแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ค่ะ ทำเองที่บ้านแล้วก็ได้รับเงินเป็นบิลต่อบิลค่ะ รายได้วันหนึ่งก็คือ 2,000 ประมาณ 2,800 เอ้ย 2,688 บาทค่ะ เราก็เอ๊ะ มันได้จริงปะนะ แต่คือข้อความที่ส่งมามันมาจากบัญชี TikTok ไงคะ เราก็เลยเอ๊ะ ลองดูก็ไม่เสียหาย เพราะว่าเราเคย ขอโค้ดจาก TikTok อะค่ะ เวลาเรา เข้าใช้งานไม่ได้เราก็จะ ติดต่อด้วยวิธีการนี้ แต่คือมันก็มาข้อความก็คือมาจาก TikTok ไงคะ เราก็อาจจะใช่ ทีนี้เราก็ลองกดเข้าไปค่ะ พอเรากดเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะไปเชื่อมที่ LINE ค่ะ แต่เราก็ดูว่า เอ๊ะ มันก็ขึ้นว่าแอดมินตุ้มนะคะ เราก็อาจจะเป็น แอดมินจริงๆ เราก็คุยกับเขาค่ะ เขาก็สวัสดีทักทายเราเราก็ค่ะแล้วเขาก็แนะนำงานนะคะ ว่าเป็นงานแบบว่า เหมือนว่าเราไปกดติดตามบิลบัญชีที่เขาส่งให้กดติดตาม เสร็จแล้วไปกดไลค์ แล้วก็แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ส่งหลักฐานให้เขาดู แล้วเขา มันพีคตอนไหนรู้ไหมคะ เราก็เอ๊ะ กูโดนหลอกปะวะ แต่ก็ไม่ใช่หรอก ก็คุยกับเขาเรื่อยๆ แล้วก็มันเป็นลิงก์จริงนี่หว่า อุ้ยคลิปนี้มันก็ดังจริงนี่หว่า เหมือนที่เขาบอกเลยว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับเน็ตไอดอลคนดังๆอะค่ะ แล้วก็กดค่ะ แล้วก็กดติดตาม สักพักหนึ่งเขาบอกว่า เราก็ส่งหลักฐานให้เขาดู ทีนี้เขาบอกว่ารบกวน ขอข้อมูลการรับเงินหน่อยค่ะ เป็นเลขบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคารแล้วก็เจ้าของบัญชี เราก็บอกว่า เป็นพร้อมเพย์ได้ไหมคะ เขาบอกว่าขอเป็นเลขบัญชีนะคะพี่ แต่ก็คือการพูดการจาค่ะ เราคิดว่าเอ๊ะ มันรู้สึกว่าไม่เป็นทางการแล้ว เราก็เอ๊ะ เอะใจก็เลยไม่ได้ตอบน้องเขาไป เราอยากจะถามทุกคนว่าเราโดนหลอกไหมคะ มันมีจริงไหมคะ แบบเนี้ย มีจริงปะ?